ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เกม The Sims FreePlay นะคะ ซึ่งคลิปนี้น่ะโอ้จะมา โอ้จะมาเล่นเรื่องอ่าแฟนคลับนะคะ ซึ่งแฟนคลับเนี่ยอ่า อ้อเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ทำ quest เอลล่านะ เอลล่าเนี่ยจะไว้ทีหลังเลยนะคะ จะเป็นบ้านเอลล่านะคะสำหรับแฟนคลับเนี่ยจะอีกบ้านหลังหนึ่งนะ แฟนคลับจะอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติใครมาแล้วโอเค สวัสดีค่ะ ถ้าสมมติใครเนี่ยได้ดูนะ แฟนคลับอาจจะไม่ใช่แม่นี้นะคะ แฟนคลับเนี่ยก็จะ เดี๋ยวเราจะสร้างเองนะ โอเค อันนี้นะคะก็ เดี๋ยวดูวิวเฮาส์ก่อนหรือกัน นะคะ ในนี้เราก็ โอ้เดี๋ยวขอโทษค่ะ ในนี้นะเราก็จะใช้เป็นแบบ สร้างบ้านแฟนคลับอะเนาะ จะเป็นสองชั้นนะคะ ถ้าไม่ว่าอะไรนะ สำหรับสองชั้นสำหรับทุกคนเลยนะ โอ๊ย เดี๋ยว โอเค ข้างหลังบ้านจะเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นหน่อยนะคะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวนะ มันจะบล็อกประมาณนี้ใช่ไหม หรือว่ามันจะอ้วนประมาณนี้ ขี้เกียจแล้วไม่เป็นไรหรอกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะสร้าง อ่า เป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อเป็นทางเชื่อมต่อนะ โอเคค่ะ ถ้าสมมุติผลลัพธ์ออกมาไม่ดีก็โทษได้เลยนะ โอเค วันนี้จะมี stream อีกก็เป็นสองทุ่มเลยนะคะ โอเค จะเป็นบล็อกประมาณนี้นะ แล้วข้างหน้าบ้านเนี่ยจะขอเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เผื่อว่าทุกคนเขาจะแบบ เอ้ย สร้างไม่ได้แล้วเหรอสระว่ายน้ำ งั้น เดี๋ยวสิ เมื่อกี้มันยังได้อยู่เลยนะ นี่นะคะจะเป็นสระว่ายน้ำนะ แล้วประตูทางเข้าเดี๋ยวสิ โอเค จะเป็นสองชั้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วตรงนี้นะ ก็จะเป็นสไตล์แบบ อืม ห้องนอนสำหรับทุกคนนะคะ นี่เคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนบันไดเดี๋ยวขอสร้างเลยแล้วกันนะคะ ถ้าใครไม่ได้ยินขอโทษนะคะ ถ้าเอาลิฟต์มันจะไม่ค่อยสวยไง ก็ต้องเอาเป็นบันไดนะ โอเคค่ะ จะเอาบันไดเป็นประมาณนี้นะ แต่ถ้าอันนี้มันจะได้ไหม โอเคได้นะ แต่ว่ามันจะเดินไม่ได้เท่านั้นเอง งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาเป็นลิฟต์นะคะ เอาเป็นลิฟต์เลยนะ จะสร้างบ้านต้องสวยๆนะคะ ถ้าเป็นลิฟต์แล้วตรงนี้เนี่ยขอเป็นไฟก่อนเลยกัน ไฟจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะจะเป็นไฟนี้นะคะ สร้างบ้านจะสวยหรือไม่สวยไม่สำคัญอะโอเคนะ แล้วก็มีประมาณนี้นะคะ ประตูเนี่ย ประตูของแฟนคลับทุกคนน่ะ จะไม่ได้แบบสีสันอะไรมากก็ เอาเป็นประตูไหนดีล่ะ ประตูนี้แล้วกันนะคะ ก็จะเป็นสีแบบใสๆนะ ก็จะเป็นสีตอนแรกที่เข้ามาเนี่ย จะเป็นสีออกโทนนี้นะคะ มันไม่เข้าใช่ไหม นี่แหละเข้า เข้ามาจะเจออย่างนี้เลยนะ แล้วก็เป็น สวัสดีค่ะ แล้วก็จะเป็น อ่า เพชร ก็ขอเป็นอันนี้นะ สัตว์เนี่ย จะไว้ในบ้านเลย เพราะว่ามันน่ารักมาก แล้วก็ต้นไม้อาจจะมีนิดหน่อยค่ะ เผื่อไว้น้องๆเขาจะปลูกผักนะคะ ก็อันนี้นะ น่าจะมีเป็น อันนี้หน่อย โอเคค่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็ นี้เสร็จแล้ว โอเค ชั้นบน แล้วก็ชั้นข้างนี้น่ะ จะเป็นแบบสีชมพูนะ หรือว่าจะเป็นสีฟ้า หลังคาจะก็จะเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้จะเข้านะ